โอเค สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมโดแคสเกมมิ่งอยู่เช่นกันนะครับในครั้งนี้เราก็มาอยู่กับในเกม 7 TH Sister TH กันอีกเช่นเคยนะครับ หรือว่าโตเกียว 7 Sister นั่นเองนะครับผม มาเรามาเล่นกันต่อเลยจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เอาละ มาหาหมุน ลองมาหมุนกาชากันเถอะ กาชามีสามแบบนะ จะอธิบายกาชาแต่ละแบบให้ฟังง่ายๆ คาราวานสเกลคาถาสตูดิโอจะหมุนได้1ครั้งต่อ1วัน อ๋อ หรือใช้ FP ในการหมุน Seven Audition คือ กาชาที่หมุนโดยใช้ Seven Coin หรือ Audition นั่นเองนะครับ ซึ่งมีโอกาสได้รับ ไอดอลหายากด้วย ถ้าใช้เป็น Seven Audition เนี่ย ก็จะสามารถใช้ได้เป็น 11 ครั้ง ซึ่งเป็นกาชาสุดคุ้มที่สามารถ หมุนติดต่อกันได้รวดเดียว 10 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ โดยใช้ เงินคอยเพียง 10 ครั้งเท่านั้น ก็ราวนี้แหละ คราวนี้ มีกาชาโดยฝึกเล่น ที่กลางจอเป็นกรณีพิเศษด้วยนะ เรียกปุ่มใช้ตัวพิเศษหมุนกาชาหรือไม่ก็กดไปที่รูปตัวกลางได้เลย โอเค รอประเดี๋ยวหนึ่งนะครับ Seven Audition นะ โอเค เราจะหมุนได้ตัวอะไรครับ เรามาดูกันฟึบคลิกเลย ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องมาสนใจนะครับ ยาโฮฮารุมิอะฮารุมิอะ ฮารุมิเป็นนามสกุลส่วนชาววาละค่ะ โอเค เราไปดูกัน ปึ๊บได้อะไรเนี่ย ฮารุมิอ๋อโอเคนะครับ โอเค ว้าว ได้เจอไอดอลดีๆแล้วนี่ ไปลอง set unit ทีหลังนะ เอาล่ะ อธิบายวิธี scout ระบบ battle แล้วก็มาหมุนกาชาได้แล้ว คงจำได้สินะ เอ๋ จำได้ลางๆปะเถอะ แบบนี้ก็ปั้นไอดอลใหม่ๆไม่ได้กันพอดี งั้นฉันจะสรุปเรื่องเกมนี้ฟังแบบง่ายๆให้ฟังอีกครั้งนะ ก็จากเนื้อเรื่องผ่าน Scout และ Battle นะครับ ก็จะลงมาเป็นการ์ดกาชาแล้วก็ Scout แล้วก็พัฒนาไปด้วยการฝึกหัด Ride Stage นะครับผม รูปแบบการเล่นเป็นรูปแบบการแผนผังด้านบนและ Scout ให้อยู่เหนือเรื่อง อย่าลืมว่าสามารถ หาการ์ด ไอดอลได้จากการ scout อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับผม สามารถอัปเกรดไอดอลที่มา ที่หน้าจอจัดการหรือเล่น Ride Stage ได้ เมื่อเกาจนอัตราสำเร็จ ความสำเร็จก็จะครบ 100% แล้วก็จะมี Battle ที่เป็นเรื่องเกิดขึ้นนะครับ คุยแหละ
กลัวอะไรก็ได้
เกมที่ดำเนินอยู่ในรูปแบบนี้ครับก็จะเช่นเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่ง สำหรับการจัดฝึกฝน ไอดอลกรุณาเลือกจัดการฝึกซ้อมจากหน้าหลักนะครับ ที่หน้าจอจาก จะสามารถ อัพไอดอลฝึกแบบกลุ่มพัฒนาไอดอลฝึกพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับผม เพิ่มศักยภาพ ไอดอลไอเทมอัปเกรดและขายการ์ดไอดอลได้ครับ การเล่น Ride Stage หากต้องการเพิ่มค่าความสนิทของไอดอลแต่ละคนนะครับ โอเค ก็อย่างอื่น นอกเหนือจากนี้ ทำได้จาก ไอคอนด้านล่างหน้าหลักนะครับ หากเล่นเกมมีจุดที่ไม่เข้าใจสามารถอ่านอธิบายได้ที่น่าช่วยเหลือ แค่นี้แหละขอเข้าใจแล้วนะ งั้น คราวนี้กลับไปที่หน้าหลักซึ่งเป็นออฟฟิศนะสตูดิโอของเรา กันเถอะปะ กดหน้าหลักตาขวาง ปึ๊บอ๋อโอเคเริ่มเข้าใจ กลับมาแล้ว ผู้ดูแล เหนื่อยหน่อยนะ หมวดฝึกเล่นจบแค่นี้ละจ้า ตรงนี้เป็นหน้าที่ของจอหลักของเกมแล้วอ่ะไหนๆก็ไหนๆอธิบายก็ที่ ในหน้าหลักเลยละกัน ประกาศเช็ค ประกาศและข้อมูล ข่าวเช็คข้อมูล ที่ เช็คข้อมูลล่าสุดที่มาถึงคุณ กล่องของขวัญ ใช้รับของขวัญและรางวัลครับ ก็ราวๆนี้แหละเข้าใจไหม เอาละทีนี้กระบทฝึกเล่นก็จบลงจริงๆแล้ว จากนี้นายก็เป็นทับทามสาวด้วยตัวเองเพื่อสร้างยูนิตไอดอลยุคใหม่ ไม่เป็นไรนะ มีแค่คนที่สั่ง ด้วยทั้งคนนี่ สู้เว้ย ก็ตามนี้แหละ เริ่มจากการทาบทามสาวๆมาเยอะๆเลยแล้วกัน จะมีอะไรอยู่บ้างนะ น่าสนใจจัง ต่อไปนี้จะเริ่มดาวน์โหลดสิ่งที่ จำเป็นสำหรับการเริ่มเกมและสาวๆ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 บ้า อาจจะใช้เวลานานหน่อย โหลดรบกว่าจะเสร็จนะ
โอเคก็นั่งพากย์เสียงผู้หญิงมาตั้งนานนะครับผม คืออันนี้ก็เริ่มดาวน์โหลดข้อมูลจริงๆแล้วนะครับ รู้งี้เกิดเรื่องน่าจะเล่นให้จบตั้งแต่ part นั้นไปเลย โอ้โห จบเสียดายเลยเนี่ย ดูดิ ต้องมานั่งรออีก โอ้ย ตายแล้วเรา ไอชอบที่เราได้จัดแต่งก็คือไอดอลที่ ร้องเพลงใช่ไหมครับ โอเค ง่วงนะครับผม โหโหลดนานมากเลย รู้สึก แต่ละคนก็จะเราก็จะไปหาแต่ละคนกัน ซึ่ง part นี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากหรอก โอ้แค่นี้ก็ปาไป8 นาทีแล้ว เดี๋ยวตัดไปแล้วนะครับ โอเคก็กลับมาเช่นเคยนะครับผม โอเคแล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วมาเรามาโอเคกัน รอมันแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค นี่คือโหมดเล่นจริงแล้วครับผมนะ
ขอโทษค่ะ ทำงานพิเศษ
โอ้โห เยอะไปแล้วครับผม รอมันแป๊บหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้หลุดนะครับผมมาเราไปดูการแจ้งเตือนเลย โอ้ย มา ไปดูการแจ้งเตือนก่อนเป็นแบบแรกครับ โหได้รับ5รายการกันเลยทีเดียว รับให้หมดครับรับให้หมด โอเค โอเครับเลย โอเคเราก็รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราจะไม่มีการเล่นหลังไมค์นะครับสำหรับเกมนี้ ผมจะพยายามไม่เล่นแล้วนะครับ ถูกครับ โอเค เรามาจัดการฝึกซ้อมกันดีกว่า ไม่ดีไม่ดีไม่ดี นะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้แหละนะครับผม part 2ของเรานะครับ สำหรับใครนะครับผมที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ